ทุกคนค่ะหลังจากใช้ครีมนัชชาตอนนี้หน้าเงาเป็นกระจกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะครีมนัชชาสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรเข้มข้นกว่าครีมปกติ 10 เท่านะสำหรับตัวนี้ช่วยสลายฝ้ากระได้อย่างล้ำลึกนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ดูเนื้อครีมเลยนะคะ เนื้อครีมซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ นอกจากจะสลายฝ้ากระได้เร็วแล้วนะคะ ทุกคนมันยังช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้ดีมากๆเลยนะคะ ริ้วรอยตีนกานะคะร่องน้ำหมากนะ รูขุมขนกว้างนะคะ เอาอยู่มากๆเลย เพราะว่าตัวนี้มันจะเข้าไปเติมเต็มค่ะทำให้ผิวเราฟูขึ้น ผิวเด้งขึ้น ผิวนุ่มอย่างยุ้ยทาไว้ตอนนี้ใช่ไหมตื่นเช้ามานะคะ ทุกคนผิวมันจะแบบ ผิวมันจะนุ่ม ผิวมันจะเด้งมากอะบอกไม่ถูก เพราะว่าเนี่ยหลังจากขายไปนะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมาก บอกว่าใช้ดีฝ้ากระหาย หน้าใสขึ้นหน้าเด้งหน้านุ่มนะคะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้นะบอกเลยว่าเด็ดจริงๆ เพราะว่าตัวนี้นะคะมีสารสกัด 9 ชนิดเลยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของผิวโดยตรงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อยากหน้าเด็กหน้าเด้งใช้เลยนะ และกระปุกใหญ่มากคุ้มมากๆนะคะ 18 กรัมค่ะทุกคนไม่ใช่น้อยๆนะ ทุกคนดูค่ะ คุ้มมากกระปุกใหญ่มาก ครีมแบบแล้วครีมดีมากยุ้ยกล้าพูดเลยว่าทุกคนใช้แล้วทุกคนจะแบบ happy แน่นอนนะคะ ทุกคนใช้แล้วทุกคนจะกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าผลิตแทบไม่ทันแล้วนะคะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเพียบนะคะ จุดนี้นะคะเนี่ยค่ะ อยากหน้าใสอยากหน้าไร้ฝ้านะคะ ไร้กระนะคะ อยากหน้าไร้ตีนกานะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากค่ะ เอาอยู่นะคะ 290 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน 2 กระปุก 500 5 กระปุก 1,000 บาทค่ะ แถมฟรีกันแดดให้อีก 1 หลอดเลยนะคะสำหรับใครที่ซื้อ 5 กระปุกนะ เป็นโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ รีบๆเลยนะคะ แล้วก็ส่งฟรีจ้า เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ทุกคนนี่ค่ะครีมนัชชาสูตรใหม่เด็ดจริงๆจ้า